สวัสดีครับ เรามาดู เจ็ดเซียนกันครับเจ็ดเซียน อันนี้ของงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วนี่ เจ็ดเซียน งวดที่แล้วเข้าไปที่นี่4 9เลยนะ4 9นะ นี่ตรงนี้ก็เข้าดีเลย เนี่ย ข้างบนยังไม่หลุดนะ บนยังไม่หลุดเด้อ890ล่างหลุดนะงวดที่แล้ว ล่างมาตรงนี้ 120 4มาตรงนี้แทนนะ แต่ตรงนี้ยังไม่หลุด นะ ลูกเทวดาไม่เข้า เพชรนพเก้าก็ไม่เข้า ลูกเทวดา4ตัวเดียวงวดที่แล้ว นี่ก็5ตัวเดียว จับคู่ไม่เข้านะอันเนี้ยนะ ใบเนี้ย นี่ ราชาโชค นี่ไม่เข้าเนาะ นี่เด่น4รวย4เนี่ย นี่ไม่เข้า ตรงนี้ก็ เข้าเลขเด่นอย่างเดียว นี่ก็เข้าเลขเด่น นี่4นี่เข้าแค่หลัก10 5ไม่มี4ตรงนี้ก็ยังไม่หลุดนะตรงนี้ เข้าไปที่4ขี้มา1ตัวก็มาตรงนี้ คู่หลุด ไปออกอันนี้4 5 มาดู งวดนี้กัน เตรียมนี้กัน เจ็ดเซียนเด้อ นี่ 54 45 เด่น <coughs> สำหรับงวดนี้ 1นี่บนนะ1 2 3ล่างงวดที่แล้วหลุด 6 7 8ดูดิงวดนี้จะกลับมาเดินไหม และยัง4ตัวเดิมอยู่เลย1 2 3 6 7 8จะเดินต่อไหม1 4 5 7
ทำไมไม่กินพวกนี้ไม่เอา เพราะเขาแค่กลางคืนไม่กินแล้ว ไม่ใช่เวลากินแล้วนะ
อันนี้ ลูกเทวดา
แค่คลิปมันก็หาไม่ไอกินขึ้นไอก็
ลูกเทวดาบัวหลวง
แม่ป๊อกอะไรของมันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอตรงนี้
ราชาโชค
จะกินทำไมอันนี้ของคืนนะ
เพชรนพเก้า
โอ้ย
<coughs> ป๊อกรู้จักป๊อกไหมลูก ป๊อกกินไปยัง
บอกอย่าง
เนี่ยเป็นกล่องมันเคยทิ้งอยู่นะเนี่ยไม่ใช่เหรอจะกินทำไมอันนั้นอีก
ป๊อกกี้นะพ่อ
ไม่ใช
เออ่ ป๊อกกี้อะครับป๊อกกี้
มันเป็นกล่องมึงโยนอยู่แล้วเนี่ยน่ะ
เดี๋ยวค่อยดู
โอ้โห
อันนี้ทองคำ
ไม่
บัวหลวง7
ขึ้นมันสีอะไรเนี่ย แค่คลิปนี้อะไรนะ
ตรงนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะ ตรงนี้ก็ไม่เข้า นี่ก็ไม่เข้า ตรงนี้เข้าหลักสิบ 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่งวดนี้ 3 4 6 7ต้องมา1ตัวนะ คู่ ที่เหมือนเดิม เลขล็อกเลขล็อก นี่รหัสรวยอยู่นี่ เดี๋ยวนะเอสดูก่อน รหัสรวยนี่มันเข้าทุกงวดไหม1 3 9 3 7 7 5 1 51 51 นี่ต้องเป็น50เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง 720แล้วก็51ไป ไม่เข้าอะไร 15ล็อกตรงนี้มันเข้าทุกงวดเด้อ เราก็ไปหาตัวในนี้เลย นะ1 4 7 1 4 5 7ก็1 4 5ก็7 1 4 5 7มีกี่ตัวล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอ้เยอะเหมือนกันไม่เอา งง แค่นี้พอนะ ไปหาจับเอาแล้วกัน เยอะไม่ไหว คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เด้อ